สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นายกรัฐมนตรีมาเตอุส โมราวิสกี้ของโปแลนด์นั้นได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางด้านยูโรนิวบอกว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเป็นอาชญากรสงครามซึ่งกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยูเครนและสหภาพยุโรปนั้นจะต้องไม่กลับมาทำธุรกิจตามปกติกับรัสเซียตราบใดก็ตามที่เขายังคงอยู่ในอำนาจ โปแลนด์ได้เรียกร้องให้สหภาพยุโรปเพิ่มมาตรการการคว่ำบาตรและให้พันธมิตรนาโต้ตะวันตกติดอาวุธยูเครนในขณะที่พยายามต่อต้านกองกำลังรัสเซียที่กำลังหลั่งไหลเข้าสู่ทางตะวันออกของประเทศยูเครน นอกจากนี้ ทางด้านยูโรนิวนั้นยังรายงานข่าวว่ามีข้อมูล นะครับเกี่ยวกับกองทัพของโปแลนด์และฟินแลนด์ได้เผยแพร่ทางออนไลน์ท่ามกลางการใช้กำลังทหารของรัสเซียในยูเครนผู้ใช้โซเชียลมีเดียได้กระพือข้อมูลอย่างผิดๆว่าทั้งสองประเทศของสมาชิกสหภาพยุโรปนั้นกำลังเตรียมเข้าสู่สงครามหรือมีส่วนร่วมในความขัดแย้งทางทหาร แต่สตานิสลอซารินโฆษกฝ่ายความมั่นคงของโปแลนด์ก็บอกว่ารัสเซียได้ดำเนินการรณรงค์บิดเบือนข้อมูลร่วมกับโปแลนด์มาเป็นเวลาหลายวันแล้วรวมถึงเสนอ แนะว่าอาจเป็นภัยคุกคามต่อบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนด้วยเป้าหมายของการกระทำของรัสเซียคือการสร้างความไม่ไว้วางใจระหว่างโปแลนด์และก็ยูเครนรวมถึงการใส่ร้ายโปแลนด์และแนะนำเสนอโปแลนด์ในฐานะประเทศอันตรายที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในยุโรปตะวันออกซึ่งเขาเขียนในความคิดเห็นทางอีเมล แอนนามอสโกวารัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมและภูมิภาคของโปแลนด์กล่าวก่อนหน้านี้ว่าโปแลนด์ภูมิใจที่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศที่ไม่เป็นมิตรที่ปูตินนั้นได้มีการประกาศก่อนหน้านี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวนะครับกรณีที่ทางด้านโฆษกของรัฐบาลรัสเซียก็คือทางด้านดมิทรีเปสคอฟก็บอกว่าโปแลนด์นั้นแสดงวาจาที่ไม่เป็นมิตรและโปแลนด์นั้นอาจจะกลายเป็นแหล่งของภัยคุกคามที่มีต่อรัสเซียนั่นก็คือจากการที่บอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับทางด้านในส่วนของโปแลนด์นั้น มีส่วนนะครับในการที่จะเข้าไปแย่งดินแดนบางส่วนของยูเครนมาเป็นของตนเอง ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อของรัสเซียก็ได้นำเสนอเรื่องนี้เนี่ยอย่างต่อเนื่องและก็นั่นเป็นที่มาที่ให้นายกรัฐมนตรีมาเตอุส โมราวิสกี้นั้นก็บอกว่าข้อมูลเหล่านั้นมันเป็นข้อมูลเท็จนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเวลานี้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั่นแหละนะครับที่เป็นอาชญากรสงครามกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนในยูเครนอยู่นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวก็รอดูนะครับเมื่อทางด้านรัสเซียมองว่าโปแลนด์นั้นเป็นประเทศที่กำลังกลายเป็นภัยคุกคามต่อทางด้านในส่วนของรัสเซียแล้วรัสเซียจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรครับ